สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่องจิเวตอัพครับผม ครับวันนี้เราจะมาแข่งรูบิกกันโดยของโดยที่ใช้เป็นแกน36M ครับผมส่วนผมเป็นแกน36 RS นะครับ มาดูกันว่าใครจะเสร็จก่อนครับผมพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ไป
ทำมั่วครับผม ดูลูกครับผม ครับพร้อมแล้ว3 2 1เริ่มได้ครับผม เสร็จแล้วครับผม ครับ
ผมยังไม่ได้ชั้น เพิ่งได้ชั้นสอง เดี๋ยวทำชั้นนี้แล้วกลับมาเล่น
รู้ติดนะมันโดนมันมือมันเร็ว
จริง
มันไม่ได้นะครับผม
ต่อไปรอบสองครับ
โอเคเสร็จแล้วครับผม มาเจอกันรอบที่สองครับผม ตรงนี้ครับผม
แต่ว่าจะเป็น2 คู่ 2นะครับ
จัมโบ้ด้วยครับผม เรียบร้อยแล้ว ดูครับผม3 2 1ครับ เสร็จแล้วครับผม
ทำไมวะ
ใช่เปล่า
ไม่ลงสูตรแล้วไม่ได้แค่2 คูณ 2มาเลย มา
โอเคครับผม
เสร็จแล้ว ต่อไปเป็นสลับลูกไหม
รอบต่อมาเป็นเล่นของเพื่อนครับผม
ของเล่นทั้งสองอันเลยนะครับ
ครับผม
ไปดูกันเลย ขอปรับกล้องก่อนนะ ไป
เอามั่วครับผม ดูลูกครับผม
ไป เริ่ม ยูเองจะไวไปไหน
ทำคลิปครับผม โอเคเหลือ2-2ครับผม
เอ้า
เสร็จแล้วครับผม
เอาใหม่เลย
เอาใหม่เหรอเออได้
อยู่ในชั้นสองเลย ต่อไปจะเป็น
6คูณ3กับ2คูณ2ของอีกฝ่ายหนึ่งครับผม ไปดูครับผม ถ้าพร้อมแล้ว3 2เสร็จแล้วครับผม
ไวเกิน ไปต่อไปสองสอง
ต่อมาเป็น2คูณ2ครับผมไปดูลูกเขานะ ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เริ่มครับ เสร็จแล้วครับผม
เสร็จแล้วครับ
โอเค
สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
สำหรับผู้ชนะคือผมนั่นเองครับผม
เออ
โอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผมแล้วเราจะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ